สายยางแข็งม้วนเก็บไม่ได้ ให้นำสายยางออกมาตากแดดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยให้ทำการไล่สายยางออก อย่าให้สายยางพันกันนะครับ เมื่อไล่สายยางเสร็จแล้ว ก็ปล่อยไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็สามารถม้วนเก็บได้เลย รอบแรกม้วนเข้ามาวางลงแบบนี้ได้เลย รอบต่อไปยกสายยางขึ้นสอดเข้าด้านใน ต่อไปวางลงได้เลย รอบต่อไปยกสายยางขึ้นสอดเข้าด้านใน วางสายยางลง ยกสายยางขึ้นสอดเข้าด้านใน ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุดสายยาง และข้อดีของการม้วนเก็บแบบนี้ก็คือเวลาเราดึงสายยางใช้งานนะครับ สายยางก็จะไม่พันกัน ง่ายๆครับสำหรับวิธีม้วนเก็บสายยางสำหรับสายยางแข็งม้วนเก็บยาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ